จ้ะ
ก็ดีใจที่เขามีเขารวยเขาอะไรแหละแต่ว่า
มาเร็ว ดีดอกรวยหมดเลยสิบ่ได้เฮ็ดงานเฮ็ดการ
ไม่ได้ดีใจ แม่น ตอนมาดังจังซี่เว้ย
อันยังบาดนี้
อ่ะใครกินน้ำอะไร
แล้วไป แล้วไปไปฟังสวด
ปรุงได้ท่านได้ปรุง เหลือแต่ปรุงเท่านั้นแหละ
เดี๋ยวเพิ่นก็มาประเตรียมนะเพิ่นสิมักมาช่วงที่
ไปไปไปฟังกับไปฟังบัดนี้ก็จังมาปรุง
ค่ะไกลสิสวดแล้ว
เออ
เดี๋ยวเอาน้ำให้ป้าให้ย่ากินก่อน
บ่ต้องยากดอกเจ้าไปหันคอยตักกินเองดอก
โอ้ยนะ เออทำเองเลยนะไปนั่ง
เออ
พวกหนูรู้อยู่ว่ามันอยู่ตรงไหนพวกหนูอยากกินพวกหนูก็ไปเทเอา
เอาไว้นี่ก็ฮอดยามมันสวดแล้วปรุงก็มาปรุงก็ตักออกไปสบายซั่นตัว
แมน ไปเจ้าภาพข้างใน
ต้มไก่ก็เชื่อสิอัน
เจ้าภาพเชิญข้างใน ข้างนอก
น้ำ อันน้ำ น้ำแล้วล่ะลูก
ที่หลังผลไม้ของหวาน
ถวายทีเดียวเลยพ่อจะได้
ไม่ไม่ เอาไว้ที่หลังให้เอานั่นออกแล้วก็เอาผลไม้เข้า ธรรมเนียมเพิ่นเป็นจังซั่น
มาสิมาบุญ
ยังยังยังฉันอะไรเสร็จก่อน
นี่นะพี่น็อตเอาช้อนกลางมาน็อต ใส่ถ้วยมาช้อนกลางอ่ะ
เอาตอนกลาง
นั่นแหละใส่ถ้วยมาลูกใส่จานมา